ก็ตอนนี้ไฟ ก็ได้ลุกนี้แล้วครับ ต้องใจเย็นด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาขึ้นมา บนเขานี่ก็จะ เพื่อมาทำหลังคากระท่อมที่ ทำไว้เมื่อวันก่อนครับ ก็อยู่ในป่าซางเลยนะครับ ก็นี่ก็นำ เอาผ้า ยางสีดำครับมามุงหลังคา ก็พอก็ คงจะคุ้มหลายปีอยู่ครับ ครับเรา ทำไว้หลายวันแล้วแต่บัดนี้ได้ทำหลังคาครับวันนี้ก็ ตั้งใจจะมา เอาผ้ามามุงครับ พร้อมกันก็ จะได้หากินไปด้วยครับหาของป่าไปด้วยครับ ครับจะเกิดจะป้ากันในกระท่อมครับ แล้วก็ สำหรับกระท่อมก็ได้ประมาณนี้ครับ ทำไว้หลายวันครับ แต่วันนี้จะมาเสริมหลังคาครับมาทำหลังคาใหม่ครับ กันฝนกันลมครับกัน เพื่อหน้าหนาวก็กัน หมอกกันเหมยครับ ครับก็เดี๋ยวก็จะ ได้เอาไม้มาเสริมครับ ก็จะเสริมไม้ไผ่ขึ้นมาครับเอาไม้ไผ่เสริม เพื่อจะได้มุ้ง ให้มันถี่หน่อยครับ ถ้ามุ้งมันห่างมันก็ น้ำฝนมันจะ ห่วงเป็นตีครับเลย จะทำให้หัวได้ครับ ก็จะเสริมพออยู่ได้ครับ ก็พอประทังไป ถ้ามาตรฐานนี้ก็หลายปีอยู่ครับ เพื่อหน้าฝนปีหน้าด้วยครับ ครับก็ ทำหลังคากระท่อมก็ได้ประมาณนี้ครับ เวลาฝนตกมาก็ จะอาศัยอยู่ได้สบายเลยครับ พอถึงหน้าหนาวก็จะกันหมอกกันเหมยได้เลยครับ กันน้ำค้างได้ครับ ก็ไป เข้าป่ามาแถวนี้ก็ ก็มาพักที่นี่ได้ครับ จะสบายเลยครับจะจะพักนอนหรือจะชั่วคราวก็ได้ครับ จะมานอนก็ได้ครับ ครับวันหลังถ้ามานอนก็จะได้ ทำฝาผนังครับกันกัน เผื่อลมหนาวครับลมหนาวจะมาครับ ก็วันนี้ก็ได้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว คงจะได้ ไปเสาะ หาของป่าก่อนครับ ใกล้ถึงแล้วที่ใกล้ถึงแล้วเที่ยงแล้วครับ ก็ จะได้ เอานอนะครับนอไม้นะครับ ต้มกับน้ำพริกครับตอนเที่ยงนะครับ ครับก็จะมืดๆหน่อยครับเพราะอากาศวันนี้มันครึ้มครับ บวกกับอยู่ใน กระท่อมนี่ มืดครับในนี่ครับ ก็จะต้มกันพริกเอาพริกมาจากบ้านครับ จะเอานอนี่ต้มครับครับ ครับก็ ที่ก่อไฟเรียบร้อยแล้วครับ ปิดยากเลยครับ อากาศมันชื้นครับ ก็ตอนนี้ไฟ ก็ได้ลุกดีแล้วครับ ต้องใจเย็นด้วยครับ วันนี้รู้สึกว่า เงียบครับบ่ค่อยมีใครมาเข้ามาในป่าเลยครับวันนี้ครับ เพราะช่วงนี้ เห็ดมันบ่ค่อยออกครับ ถ้าว่าเห็ดโคนออกนี่คนจะมาหนักนะครับ แต่วันนี้ บ่ค่อยได้ยิน ใครเข้ามาได้เลยครับ ก็มีแต่ลุงหนานเดียวครับเข้ามาเท่านี้ครับ ครับตอนนี้ก็ ต้มนอก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะได้กินข้าวปลาอาหารครับ พริกหัวมันจากบ้านครับ โอ้กับหนอต้มเลยครับ ต้มตีต้มเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะ ถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ได้กินข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้พักสักกำก่อนครับ พักปล่อยกระเพาะย่อยสักกำก่อนครับเดี๋ยวจะได้ตะเวนไปหาของป่าไปเรื่อยๆครับ โอ้โหจะมีอย่างมามีอย่างครับ ถ้าแบบมีอย่างก็คงจะเอาหน่อไม้ไปแกงไปต้มครับ ก็พอคุ้มกินไปช่วงข้างชั่วคราวครับ